สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำประตูตรงนี้นะครับเพื่อนๆเป็นประตูเหล็กนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมทำราวระเบียงไปแล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับก็จะได้มาทำประตูเหล็กนะครับก็โดยทำจากเศษเหล็กที่เหลือจากการทำราวระเบียงนะครับครั้งที่แล้วนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีงบอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะวัดนะครับขนาดของประตูนะครับที่จะต้องทำ นะครับวัดเสร็จแล้วเราก็ร่างแบบไว้นะครับเพื่อนๆความประตูก็จะเอาเท่ากันนะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็ได้ขนาดของประตูแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปตัดเหล็กแล้วก็มาทำการเชื่อมประกอบประตูกันนะครับ ครับตัดเหล็กนะครับ4ท่อนตามขนาดที่วัดได้แล้วก็เดี๋ยวมาตัด 45 นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขีดก่อนนะครับเราก็จะเอาไปทาบที่แท่นตัดนะครับเดี๋ยวผมจะปรับองศาแท่นตัดนะครับ ครับเพื่อนๆตัด 45 เรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำการเชื่อมนะครับตัวกรอบประตูเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ขัดเก็บรอยเชื่อมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาใส่ตัวตั้งกันนะครับเพื่อนๆก็วัดแล้วก็ไปตัดมาใส่นะครับโดยผมจะแบ่งเป็นช่องละ10 เซนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆความสูงก็ 63.5 นะครับก็ไปตัดมานะครับ9ท่อนผมได้ทำการซื้อเหล็กนิ้วมาเพิ่มเส้นหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวเก่านะครับมันท่อนสั้นนะครับก็เก็บไว้งานอื่นดีกว่านะครับที่ไม่ต้องนำมาต่อนะครับอ่ะครับมาแบ่งช่องกันครับเพื่อนๆ มาเชื่อมติดตรงขาของราวระเบียงตรงนี้นะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวไปเชื่อมกันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ติดตั้งประตูนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับก็เป็นขั้นตอนการทาสีนะครับเดี๋ยวไปทาสีกันครับสีที่ใช้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับสีน้ำมันนะครับของเบเยอร์นะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็ใช้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าแค่ประตูนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆผมก็จะทานะครับไปก่อนรอบนึงนะครับเดี๋ยวค่อยแห้งแล้วค่อยมาซ้ำนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับประตูระเบียงก็เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดูกันนะครับนี่นะครับทาสีเรียบร้อยแห้งนะครับแล้วทาสองรอบนะครับเพื่อนๆเปิดเข้าแบบนี้นะครับ เปิดเข้ามาเก็บไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วนั่นก็ปิด เข้าไป นี่นะครับ ก็งบที่ใช้วันนี้นะครับก็มีแค่ค่าเหล็กนิ้วคูณนิ้ว1เส้นนะครับ180 บาทแล้วก็ตัวบานพับ นะครับ50 บาทนะครับรวมเป็น230 บาทนะครับเพราะว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็ใช้ของที่เหลือจากการทำราวระเบียงนะครับซึ่งงบมันไปรวมอยู่กับระเบียงไปแล้วนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับในส่วนนี้ก็แค่230 บาทนะครับสีใช้ที่เหลือเหมือนกันนะครับผมส่วนเหล็กนะครับที่เหลือตรงนั้นนะครับก็ยังสามารถนำไปทำอย่างอื่นได้อีกนะครับเพื่อนๆครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปการทำประตูระเบียงนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางและก็แรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ไม่ได้เป็นช่างเหมือนกับผมนะครับได้ลงมือทำอะไรด้วยตัวเองนะครับผมคลิปหน้านั้นผมจะมา DIY หรือว่าจะมาทำอะไรด้วยตัวเองนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ